ช่าง
สวย
อะไรไม่สวยไม่บ้า
สวย แท้
อะไรแม่ เอาเข้า
งามแท้
เฮ้ย เฮ้ย
สวย
อะไรแม่
บอก
สวย ฮันแน่ โอ้
ฮันเน่เฮียอะไร มึงเนี่ยอะไรเนี่ยมาแซงกูทำไม
เสียงมันแห้งมันก็ต้องร้องของ
รู้ว่าแห้งก็เงียบไปให้ปล่อยให้เสียงดีๆเขาร้อง
คุณแม่ลาตีแล้วนะคะ
สูงไปอ่ะ
สูงไปเหรอ
เอาเกรงใจคนเสียงแห้ง
อ๋อลืมไปวันนี้เสียงแห้งเดี๋ยวร้องต่ำ
ขอเสียงต่ำ ครับ
ๆร้องต่ำๆอ่ะ
ขอบคุณรางวัลจากตนด้วยนะคะ
สวยจริงสวยแท้
แม่
งามแท้สวย
แม่ ยอด
ณ
เหลือ
ที่กัมมัง
คนงาม
เกิน
สมาพลัง
แม่โอ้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 ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยายเจ้า
โอ้ยลักษณะว่ากล่องเสียงจะมีปัญหาแล้วล่ะ
เป็นอะไรนักหนา
พอต่ำก็ร้องไม่ได้อีก
เออ
ต่ำเกิน
มานี่เลยมานี่เลย
อะไรเนี่ยมึงชื่ออะไรวะ
นันทยา
นันทยา
เปรียบตัวข้านี้ดังศรพระรามยิ่งปากกลางใจ ผู้ใดก็ตามต้องหลงมนตรา
ขอบคุณนะคะ
จะไม่อาจห้ามดวงใจ ให้ไปจากฉัน
รถเมล์รับจ้างประจำทางสายเพชรบุรี ผ่านองค์ปฐมเจดีย์สีทองมองสูงตระหง่าน
ดอนตูมน้ำนี้ดังไปทั่วถิ่นสมเด็จพระเจ้า ตากสิน
เออ มึงพาเจ้าตากมาดอนตูมได้ไงเนี่ยเขามีแต่กรุงธนบุรี
เขามีเวลาเขาให้เขามามั่งเถอะ
คิดได้ไงมึงร้องดอนตูมเนี่ยบ้า มีสัญญาณดัง
ดังอย่างนี้คือหมดเวลา
ถูกต้อง
ได้เลย ยังไม่ได้พูดเลย
สวัสดีครับชื่ออะไรครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ เออ
คุณครับคุณชื่ออะไรครับผมเห็นคุณครับ
อรัญญาค่ะ
ชื่ออะไรนะฮะฟังไม่ถนัด
อรัญญาจ้ะ
อ๋ออะไร
อรัญญาครับผมเห็นคุณครั้งแรกผม เฮ้ย
โอ้เผาวันนี้หลังกูดอก
ข้าลองไปต่อรูปหล่อเป็นรอง
เออ
ถ้าอย่างนี้กูแพ้มึงแน่
เอาไง
เพลงเลยดีกว่า
ร้องเพลง
ดวลกันไปเลย
กูให้โอกาสมึงร้องก่อน
ได้
ร้องเพลงอะไร
ดนตรีดนตรี
เขาจะรู้ไหมเนี่ย
16 ปี
16 ปี16 ปีวันนี้ขอหวานหวานค่ะวัน
16 ปี มึงจะไปต่อยเขาไง
กูเตะ
เซ็กซี่มากเลยค่ะ
จริงเพลงก็ไม่ได้เยอะหรอกมีอยู่แค่นี้แหละ
เต้นอย่างนี้เดี๋ยวนางก็ถีบหน้าหรอก โอ้ ดำเนิน เธอสวยเหลือเกินดำเนินของพี่
ตี
16 ปี แห่งความหลัง
เพราะมากเลยค่ะ
ทั้ง รักทั้งชังทั้งหวานและขม คืน
ใน โลกนี้
โอ้ ดำเนิน16 ปี
รวนจริงนะเนี่ย
อะไร
นี่เชื่อไหมมันจะลืมตีฉาบด้วย
เมื่อกี้ไม่ได้ลืม
กูยังร้องไม่เสร็จเลย
อะไรกูรีบไง
หมายถึงว่ารีบพาดำเนินกูไปอยู่16 ปีได้ไงเนี่ย
ไม่คุยกันให้ดีๆเราจะจีบเขาเนี่ยร้องคนละเพลงแล้วก็จะฟังใครเนี่ย
มันมั่วฮะ ไม่ได้อะเขาไม่ชอบแล้วเนี่ย
เออ
มึงรู้ได้ไงว่าเขาไม่ชอบ
มึงรู้ได้ไง
ตอนที่กูยืนเต้นน่ะเพียงแค่กูจะร้องเนี่ย เขาทำอย่างนี้ให้กูด้วย
หายฝนหยดใส่ตาเขาเปล่า
ไอ้ผลเจ้ากรรมก็ไม่หยดวันนี้ซะด้วย
หมดเวลาแล้วครึ่งชั่วโมงสรุปจีบไม่ได้นะ
ไม่ได้เขาไม่ชอบ
ถ้างั้นเดี๋ยวเราขอจีบบ้างแล้วกัน
ไปเอาชามไปคืนผัวมึงด้วย
สวัสดีครับ ผมมีชื่อว่าสอนสิงห์นะครับคุณมีชื่อว่าอะไร
เรามีชื่อว่ารัญญาจ้ะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
เช่นกันนะจ๊ะสอนสิงห์
นามเธอนั้นอรัญญา ดูช่างน่า นิยม ดูน่า รัก น่าชม ดูน่าสม น่าสู่ ดอกไม้ ตามบ้าน เขา ใส่สารเคมี แต่ที่มีดอก ออกสี มาจากคนมีความรู้
เสียงของปู่สั่งไว้ ยังจำได้ ทุกคำรัญญา ยังจด ยังจำ ทุกทุกถ้อยคำ ของปู่ อรัญญาจะรักใคร ท่านบอกให้ใจเย็นๆชื่อสุภสิทธิ์ ถ้าเห็น คนนั้นแหละเป็น เนื้อคู่ ถ้าสุภสิทธิ์ ยังไม่เจอ จะรับเธอ ไว้ดู
เวลาสักครู่นะ
บาท